สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหา รายได้เสริมนะครับจาก การสุ่ม wallet นะครับหาเงินเข้า wallet กันแล้วกันนะฮะขั้นตอนแรกครับมาเว็บนี้เลยครับ okwallet นะฮะ .com นะครับขั้นตอนแรกนะฮะไปที่สมัครสมาชิกครับ หน้าสมัครสมาชิกนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะให้กรอกนะครับตัวเลขลงไปนะฮะเป็นเบอร์ wallet ของเรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกนะครับ เบอร์ของผมกันแล้วกันนะ ใส่เบอร์ลงไปก่อนนะครับอันดับแรกนะครับกดสมัครสมาชิกครับ เรียบร้อยนะฮะ ต่อมานะครับจะมาหน้าเข้าสู่ระบบนะครับใส่เบอร์ที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นเบอร์นี้นะฮะ เข้าสู่ระบบไปโอเคฮะเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเข้ามานะฮะจะมีเมนูดังนี้ครับ จะมี Big Wallet นะฮะ Big Wallet แล้วก็อะไรฮะ Mini Wallet นะครับ จะมี2รูปแบบนะฮะ ในแต่รูปแบบนะ Mini Wallet จะสุ่มครั้งละ3บาทนะฮะส่วน Big Wallet นะครับ จะสุ่มครั้งละ10บาทนะครับอันนี้ก็จะ ของรางวัลก็จะเยอะหน่อยนะครับ10บาท50 100 500 1,000นะฮะแล้วแต่ดวงนะครับ อันดับแรกนะฮะตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่0บาทนะฮะเราต้องไปเติมเงินกันครับไปเมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงินนะฮะจะเติมตรงนี้ก็ได้นะฮะ เมนูนี้ก็ได้นะฮะด้านบนก็ได้นะครับได้หมดนะฮะ สำหรับเมนูเติมเงินนะครับก็จะบอกนะฮะจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับวิธีเติมเงินนะครับเป็นอย่างไรนะฮะ มาฮะเราไปที่ แอป True Wallet ของเรานะฮะ วิธีเติมเงินผ่านซองนะครับอั่งเปาก็แล้วกันนะฮะไปที่ดูทั้งหมดครับ เลื่อนลงมานะฮะในส่วนนี้นะฮะ เขาจะมาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับส่งซองของขวัญนะฮะ ซองของขวัญนะครับอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะลงทุนสัก50บาทนะครับเพราะว่ามีเงินไม่ถึง100นะตอนนี้ มาเลือกประเภทนะครับแบ่งจำนวนเงินเท่ากันอย่าลืมนะฮะต้อง แบ่งจำนวนเงินเท่ากันด้วยนะครับ1คนนะฮะ ใส่1นะฮะแล้วก็กดสร้างครับ กดยืนยันไปนะฮะ ทำการคัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์นี้นะฮะแล้วก็มาใส่ตรงไหนครับ มาใส่ตรงนี้นะฮะมาใส่เมนูเติมเงินนะครับ วางไปครับ กดเติมเงินนะฮะ รอสักครู่ครับโอเคฮะเติมเงินสำเร็จ50บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับหน้าแรก โอเคฮะเงินเข้าแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองสุ่มตัว Big Wallet ดูครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวการสุ่มนะครับแต่ละครั้งนะฮะ10บาทนะครับเราลงทุน10บาทไป ดูนะฮะตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่50นะครับกดสุ่มไปครับ โอ้โห ครั้งแรกก็ได้50เลยนะครับ โอ้โห เป็น90นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเหลือ90นะ เพราะว่าเราลงทุนไป10บาทนะครับ เราได้50นะฮะ แน่นอนเราต้องเหลือ40รวมกับทุนก็เป็น90นะฮะ สุ่มอีกครับ โอ้โห500เลยนะฮะ โอ้โห แตก ทำไมแตกดีจังฮะ เอาลองอีกครับ โอ้โห เนี่ยฮะ บางครั้งไม่ได้ก็ได้5บาทนะครับ โอ้โห500นะ ตอนนี้เราจะถอนได้นะครับ อันนี้เขาให้ถอนขั้นต่ำ100บาทนะครับ เดี๋ยวผมลองมาเปลี่ยนเป็นมินิ ดูนะครับ ว่า มินิจะเข้าดีไหมนะฮะ มินินะฮะ จะสุ่มครั้งละ3บาทเองนะครับ กดไปฮะ โอ้โห10บาท ก็ถือว่ายังได้กำไรนะฮะ10บาทนะ เราเสียไปแค่3บาทนะครับ สุ่มไปอีกครับ เราก็ได้กำไร7บาทนะ โอ้โห15บาทนะฮะ โอ้โห ได้กำไรเกือบทุกครั้งเลยนะครับเนี่ย สุ่มไปอีกครับ เดี๋ยวผมได้600นี่ผมเลิกเลยนะฮะ5บาท ก็ยังถือว่าได้กำไรอยู่2บาทนะ มาฮะ ถึง600นะฮะ เลิกเลยนะครับ โอ้โห บางครั้งก็ศูนย์นะ ก็ไม่เป็นไรครับ คืนเขาไปบ้างครับ ถ้าคนเล่นพร้อมๆกันเขาน่าจะ โอ้โห25บาทพอแล้วนะฮะ ณ ตอนนี้600แล้วนะฮะ ไปครับ ไปที่ถอนเงินนะครับ การถอนเงินนะฮะ ถอนเงินขั้นต่ำ100นะครับ สูงสุด 10,000 บาทนะ หลังจากถอนเสร็จนะครับ